สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยชิขอมาพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจกันเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยชิมีการสอน how to การทำผมแต่งหน้า เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆก็คงกล้าออกจากบ้านด้วยหน้าเป๊ะ และก็ผมปังกันแล้วนะคะ เราดูแลทั้งหน้าและผมดีมากขนาดนี้ แต่เอ๊ะสาวๆลืมดูแลเรื่องอะไรไปหรือเปล่าคะ เรื่องของน้องใต้วงแขนของเรานั่นเอง เพราะว่าผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยก็ต้องการการดูแลไม่แพ้ส่วนอื่นๆเช่นกันนะคะ และผู้หญิงแบบเราเนี่ยก็ใฝ่ฝันที่จะมีวงแขนที่เนียนใส ใส่เสื้อผ้าอะไรก็มั่นใจ ก็เลยต้องถอนต้องโกน แล้วก็ต้องแว็กซ์ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยบอบบางกว่าหน้าเรา สามถึงห้า เท่าเลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลา สิบสี่ วันในการฟื้นฟูรักษาผิวใต้วงแขนอีกด้วย วันนี้เนี่ยชิเลยจะมาพูดถึงการดูแลผิวใต้วงแขนของเราให้เรียบเนียนขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องที่สุดนะคะ นั่นก็คือการดูแลค่ะ คำตอบของชิเนี่ยก็คือการเลือกตัวช่วยดีๆอย่าง Dove ดี โอ ที่จะมอบการดูแลผิวใต้วงแขนในแบบที่เราต้องการเลยละค่ะ ลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่า Dove ดี โอ เนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง Dove ดี โอ เป็นหนึ่งเดียวที่มีส่วนผสมของ Moisturizing Cream ถึง หนึ่งใน สี่ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นแล้ว ยังช่วยฟื้นฟูผิวคล้ำเสียที่แก่นแท้ของสาเหตุ และลดปัญหาหนังไก่จากการที่เราทำร้ายผิวในทุกๆวัน ทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยเรียบเนียนและดูกระจ่างใสได้ใน เจ็ด วัน แล้ววันนี้นะคะชิขอแนะนำตัวช่วยดีๆตัวใหม่ล่าสุดจาก Dove ดี โอ นั่นก็คือ Dove Powder Soft กล่องนี้เลย ที่จะมอบประสบการณ์ใหม่ของผิวเนียนนุ่มด้วยกลิ่นหอมนุ่มนวลดุจแป้งอ่ะๆฟังไม่ผิดกันหรอกค่ะ ราวกับแป้งเลย ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างความเบาสบายแบบแป้ง กับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวใต้วงแขน ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ชีเชื่อเลยว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยคงคุ้นเคยกับกลิ่นหอมละมุนของแป้งกันนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกเบาสบายและก็สดชื่นไปตลอดทั้งวันด้วย ทำให้เราเนี่ยต้องการผลิตภัณฑ์ดูแลผิวใต้วงแขนที่ให้ความรู้สึกเบาสบายเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังต้องเหมาะกับอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราด้วยนะคะ ซึ่งกลิ่นหอมละมุนดุจแป้งนี้ก็มาจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างดอกฟรีเซียและพีโอเนียนั่นเองค่ะ นอกจากจะทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยเนียนนุ่มดูขาวกระจ่างใสแล้วนะคะยังมอบประสบการณ์ใหม่แบบเบาสบายผิวใต้วงแขนอีกด้วยล่ะค่ะ และได้ข่าวว่าตอนนี้ในแฟนเพจของ Dove Thailand มีกิจกรรมแจกผลิตภัณฑ์ Dove ดี โอ สูตร Original ยังไงก็สามารถเข้าไปรับตัวอย่าง Dove ดี โอ สูตร Original มาลองใช้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยชิก็ต้องขอตัวลาไปดูแลผิวใต้วงแขนก่อนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย